งามประจักษ์แอนโทเนียโพซิ้วในลุคนางมโหธรเทวี หรือนางสงกรานต์สะกดทุกสายตา ต้องบอกเลยว่าคิวงานแน่นสมเป็นจักรวาลสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับ1 Miss Universe 2023 เพราะหลังจากที่กลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็มีงานเข้ามารัวๆ และแค่อาทิตย์เดียวก็สามารถทำเงินได้หลักล้าน โดยล่าสุดแอนโทเนียก็ได้แต่งเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยล่าสุดแอนโทเนียก็ได้แต่งเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2567 เพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองสงกรานต์ไทย หลังได้รับยกย่องเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ณ ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และวัดสุทัศน์เทวราราม เอาเป็นว่าแอนกับชุดไทยจะงามสง่าขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่า ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยว่า ทัดดอกสามหาวสวยมาก จึ้งไม่ไหว เป็นนางสงกรานต์ที่สวยมาก สวยที่สุด งดงาม ภาพเซตนี้เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะงามสง่ามาก เรียกได้ว่าแอนโทเนียกับชุดไทยนั้นเหมือนเกิดมาคู่กันเลยจริงๆ เพราะไม่ว่าจะชุดไทยแบบไหนแอนโทเนียก็แต่งออกมาดูสง่างามทุกชุด เอาเป็นว่างานต่อไปจะมีลุคไหนจึ้งจิตจึ้งใจออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันนั้นก็รอชมกันได้เลย